จากในฝันมาแล้วนี่คุณครูมาอยู่กรมประชาสัมพันธ์หรือยังตอนนั้นหรือว่ากรมโฆษณาการหรือยัง
ยังยังฮะ
ครับครับครับเป็นยังไงครับครูจะเล่าให้ผมฟังสักหน่อยมันมายังไง
ยังฮะ
<laughs> อยากจะทราบที่ต่อเนื่องกันนิดครับคุณครูครับ
ตอนนั้นพอพอพอทำอยู่บริษัทไทยฟิล์มนี่นะฮะ
ครับครับ
ได้สักสองหรือสามปีมีหนังอยู่สองสามสี่เรื่องผมก็จำไม่ได้แน่ละ
ครับ
เราก็ทำเพลงออกมา
ครับ
แล้วก็ ต่อจากนั้นบริษัทก็ เลิกกิจการ
อ๋อครับ
ครับ และถึงได้
ครับ
หลวงก็คิดว่าเห็นดนตรีที่เรารวบรวมไว้เนี่ย มีฝีมือพอที่จะ โชว์ต่างประเทศเขาบ้างอะไรบ้างได้
ครับครับ
ก็เลยคิดว่าเอามาตั้งไว้กรมประชาสัมพันธ์เถอะตอนนั้นยังเป็นกรมโฆษณาการเพราะเหตุว่า ในการกระจายเสียงเนี่ย ทั่วโลกเขาก็พยายามมีวงดนตรีของเขาเป็นประจำ
ครับ ครับ
ของเราก็ควรจะมีบ้าง
ครับ
ครับก็เลยขออนุญาต ขอ อนุมัติทางสภาอนุมัติให้ผม ย้ายจาก อะไรกรมมรสพกรมศิลปากรตอนนั้นฮะ
ครับครับ
มาอยู่กรมโฆษณา
อ๋อครับเป็นกรมโฆษณาการตอนนั้น
ครับก็เลยมาได้ตอนนั้นฮะตั้งแต่
แล้วครูพอเข้ากรมโฆษณาการครูก็เริ่มมีเพลงเลยแต่งเพลงร้องเพลงเลยใช่ไหม
ก็ตอนนั้นนะฮะที่จริงเรามีเพื่อนฝูงที่เราเลือกเอาไว้นะประมาณสิบคนนะ
ครับ
ที่ที่คิดว่าฝีมือดี
ครับ
แล้วก็มารวมกัน ก็มีผมก็ขอได้คุณเวชสุนทรจมรเนี่ย
ครับครับ
ซึ่งซึ่งที่จริงก็เล่นวิทยุแล้วก็มีคณะ จิตร่วมจิตหรือคณะสุนทรจำมรคณะปัญญาพลอะไรซึ่งรวมกันอยู่สมัยนั้นนะฮะ
ครับครับอ๋อ
จิตร่วมจิตก็มีจิตเสนชัยคำซึ่งเพิ่งเสียเมื่อสองสามวันนี้เอง
ครับทีนี้คุณครูครับในในยุคนั้นครับเพลงที่คุณครูทั้งร้องทั้งแต่งเพลงอะไรครับที่ฮิตในยุคนั้นครับ พอจะจำได้ครับครู
มีกังหันทองลม
ครับครับ
มี
ครับ
ที่จริงมันมันหลายเพลงฮะ
มันมันมันก่อนนั้นใช่ไหมฮะก่อนก่อนกังหันทองลมมีไหมฮะ
มีฮะมี มีพวกเอ่อ อะไรอ่ะแหม ถามอย่างงี้
ครูลืมไม่เป็นไรครับทีนี้คุณครูครับ
มันเยอะฮะ
ครับทีนี้คุณครูครับมันมีอยู่อันครับคุณครูได้ทราบว่าสมัยเมื่อ ท่านจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับคุณครูได้แต่งเพลงให้กับรัฐบาลไว้นี่ครับมีเพลงอะไรบ้าง
ครับ อ๋อตอนนั้นมีเยอะครับ
ครับครับครับ
เพลงสำหรับรัฐบาลว่าถือว่าเป็นกรมโฆษณาการใช่ไหมแล้วทำอะไรต้องเกี่ยวกับการโฆษณาอยู่เรื่อยเพราะงั้นเพลงที่เราจะทำก็
ครับครับ ครับ
อย่างเอ่ออันแรกๆก็มีไทยทำไทยใช้
ครับ
ต่อมาก็ปีมีเพลงรักสงบซึ่งเป็น คำร้องจากของพระมหาธีรราชเจ้าอย่างรัก
ครับ
รักสงบนะ
ครับครับครับ
แล้วก็ มีตอนสมัยท่านให้ให้ให้สวมหมวก
ฮ่าฮ่าฮ่าอันนั้นครับ
อันนั้นผมก็ทำทำ
อันนี้ผมอยากจะให้ครูครู ลองร้องสักนิดนะไอ้เพลงสวมหมวกเนี่ยเขาร้องยังไงพวกผมไม่ทราบฮะสมัยนี้ยังไม่ทราบเลย
สวมหมวก สวมหมวกนี่ส่วนมากให้ผู้หญิงร้องนะตอนนั้นเรามีนักร้องสองคนคือรุจีกับจุรีตอนหลังจุรีนี่เปลี่ยนเป็นมันธนาโมรากุล
ครับ ครับ อ๋อครับครับ
ครับ
เราร้องไงครับครูครับขอสักนิดนะฮะอยากฟังฮะอยากฟัง
เชิญสิคะ
ครับ
เชิญมาร่วมกันสวมหมวก แสนสะดวก สบายด้วย ทั้งสวยหรู อะไรอีก
<laughs> คุณครูคุณครูร้องอันนี้คือชวนได้สวมหมวกเลยนะฮะคุณครูไม่ไม่ร้องให้มันเร็วขึ้นนะฮะหรือว่าร้องเป็นแบบไปเรื่อยๆ
จังหวะจังหวะวอล
อ๋อจังหวะวอลซ์ครับ
แต่งมาจังหวะวอลเพราะว่า เอ่อส่วนมาก สมัยนั้นนะผู้ใหญ่ชอบเขียนกลอนลงมาให้แต่ง
ครับครับ
ครับ เราก็ต้องแต่งตามกลอนของท่านที่ให้ไว้
ครับอ๋อเรียกว่าสมัยสวมหมวกก็สวมหมวกกันหมดเลยนะฮะสมัยนะครับ
ครับสวมหมวก
หลังจากนั้นมาแล้วครับคุณครูครับหลังจากนั้นมาแล้ว
ก็มามีเพลง อะไร ที่ผมร้องใช่ไหม
ครับครับที่คุณครู
ที่ผมร้องก็มีที่ที่คนรู้จักมากชอบก็มีฝากรักให้เธอเป็นทำนองฟ็อกซ์ทรอตสมัยนั้นแล้วก็ครับ
อ๋อครับครับ
จังหวะเร็วๆ
ทีนี้ผมอยากจะทราบคุณครูนิดครับสมัยเมื่อก่อนที่เรียกว่าไนท์คลับหรืออะไรนะฮะสมัยนั้นคลับฝรั่งเนี่ยนะฮะเขาจังหวะลีลาศนี่นิยมจังหวะอะไรครับสมัยที่คุณครูบรรเลง
ที่เราเรียกว่าบอลรูมไหมฮะ
ครับครับมีมี
มีตั้งแต่ one step
ครับ
quick step
ครับ
มี พวกฟ็อกซ์ทรอตธรรมดา
ครับครับ
และสวิงมีทีหลัง
อ๋อ
นะ
ฮะ
แล้วก็มีแทงโก้วอล รัมบ้า quick waltz เป็นส่วนมาก
แล้วที่คุณครูชอบที่สุดในของคณะสุนทราภรณ์ที่เล่นเนี่ยจังหวะอะไรที่คุณครูว่าเพราะทุกคนที่บรรเลงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกคุณครูว่าพวกผมได้ชอบอะไรที่คุณครูบรรเลงสำหรับคุณครูเนี่ยเพลงสมัยนั้นที่บรรเลง
ไม่ผมผมไม่รู้อันนี้
นะฮะ
ผมชอบทุกเพลงเนี่ย
เลยครับแต่สำหรับพวกพวกผมนะครับหรือว่าพวกลูกศิษย์ลูกหาที่ชอบบรรเลงคือจังหวะเขาเรียกว่าจังหวะสุนทราภรณ์ครับอย่างที่คุณครูร้องแต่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 ถึงถึงจะถึงนี่นะเขาเรียกจังหวะสุนทราภรณ์ฮะ <laughs> คือวงไหนบรรเลงกันแล้วแต่จะต้องเรียกว่าจังหวะสุนทราภรณ์หมดคือไม่มีจังหวะบอกจังหวะอื่น
ที่จริง ที่จริงเพลงพวกนี้มาจาก
ครับ
จังหวะโบเรโรของต่างประเทศเขาฮะแต่นี่เรามาบางทีเราก็กระชับบ้างยืดบ้าง
ครับ ครับ ครับทุกคนมาร้องเลยบอกเป็นจังหวะสุนทราภรณ์หมด